นิทานเซนเรื่อง เส้นทางของการเป็นผู้นำสี่ประการ วันนี้ทางช่องธรรมะธรรมดา จะขอนำเอาแง่คิดของทางเซน เกี่ยวกับเรื่องการเป็นผู้นำมาฝากกันนะครับ ใครต่อใครก็อยากเข้าไปนั่งในหัวใจของคนอื่นด้วยกันทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้นำ ถ้าไม่สามารถเข้าไปนั่งอยู่ในใจคนได้ ถือว่าขาดภาวะผู้นำอย่างรุนแรง แต่ทั้งๆที่ต้องการเช่นนั้น แต่ก็มีไม่น้อยที่แทนที่จะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจคน กลับเผลอไปนั่งอยู่บนหัวคน การนั่งอยู่บนหัวคนนั้น เกิดจากการใช้ตำแหน่งมาพร้อมกับอำนาจ การที่คนทั่วไปจะยอมให้เรานั่งอยู่บนหัวเขาได้ ก็ตราบเท่าที่เรายังอยู่ในตำแหน่งแห่งอำนาจ และผลประโยชน์เท่านั้น วันใดเราหมดอำนาจ พวกเขาจะเผยธาตุแท้ออกมาให้เห็นทันที ที่ยอมเราอยู่นั้น เพียงการยอมเพื่อแลกกับผลประโยชน์เท่านั้น การนั่งอยู่บนหัวคน จึงไม่ใช่วิถีแห่งการเป็นผู้นำที่ยั่งยืน การที่เราจะเข้าไปนั่งอยู่ในใจคนนั้น ก็คือ หนึ่ง การไม่ถือว่าตนเองเป็นคนสำคัญ ถือว่าตนเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง สอง มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ใช้ชีวิตโดยเชื่อมโยงกับคนส่วนใหญ่ได้ในลักษณะ มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน ไม่ทำตัวเจ้ายศเจ้าอย่าง ทำตัวเรียบง่ายธรรมดา มีชีวิตชีวา สาม ใช้ชีวิตอย่างไม่เห็นแก่ตัว มีความสุขในการน้อมตัวลงรับใช้คนอื่น อย่างที่เราเรียกในเวลานี้ว่าจิตสาธารณะสูงนั่นเอง สี่ เป็นผู้มีวาทศิลป์เป็นเลิศ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้โดดเด่นได้อย่างรวดเร็ว